อันนี้เขาเรียกพหลสามสิบเนาะ
ใช่ใช่ค่ะห้องสาม
หรือเรียกกันแบบบ้านๆที่เขารู้จักกันว่า
ซอยช่างฝีมือทหาร
ซอยช่างฝีมือทหาร
อ่าโรงเรียนช่างฝี
เพราะว่ามันอยู่ติดแถวๆนี้นี่ใช่ไหมโรงเรียนช่าง
โรงเรียนมหาลัยเข้าข้างใน
อ๋ออยู่ใน อ๋อ
อ่า
อันนี้เขาเพิ่งขึ้นใหม่หรือเปล่ากรีนเฮาส์อะไรพวกนี้เขาเพิ่งสร้างใหม่เลยใช่ไหม
มันก็ไม่เชิงใหม่นะคะจะสิบปีแล้วนะคะ
นานเหมือนกัน
อ่านะไม่เชิงใหม่
จะลองกินข้าวดูเห็นคนเยอะน่าอร่อยกินอะไรดี
ลองเข้าไปทานเถอะ
ใช่ไหม
อร่อยอร่อยอร่อยที่เจ๊เขาทำแล้วร้อนก็เหมือน ที่บอกเข้าไปทานเดี๋ยวเที่ยงแล้วโอ้โหบิน เขาขึ้นชื่อนะแถวเนี้ย อร่อย
แต่แตงโมปั่นอร่อยครับ
ขอบคุณ
จ่ายตังค์แล้ว
มัน มันสดค่ะ แตงโมสดสด
รถเยอะเนาะซอยนี้
อ่ารถเยอะอ่ะวันนี้ไม่ค่อยติด ปกตินี่มันจะติด
ติดกูดิ
ก็ข้างหน้าเขาทำไงคะเพราะว่าช่างวังหินนี่วังหินโชคชัยอ่ะแถวอยู่ตรงแถวเนี้ยเขาก็จะอ้อมออกมาใช่ไหมคะมันมันรถติดมีวันเนี้ยมันโล่ง
ใช่
ปกตินี่เนี่ยโอ้โห
มันขนาดโล่งแล้วนะ
โล่งได้ก็ไม่เกิน บ๊อบบ๊อบแบมแบม
เดี๋ยวก็ติดอ่ะ
อืมเดี๋ยวก็ติด
เมื่อไหร่จะเอาลงดินเนี่ย นี่ครับ Phaholyothin 30ครับ Phaholyothinโรดซอย สามสิบ สั่งยังไงพี่เขียนสั่งข้างใน
ใช่จดสั่งเลยค่ะเนี่ยตรงที่พี่เขาเขียนนะคะข้าวหรือส้มตำ
อ๋อ ข้าวครับข้าว
ข้าวเนี่ยจดสั่งเลยค่ะเมนูตามนี้เลยค่ะ
อ๋อถ้าส้มตำสั่งที่นี่
ส้มตำก็จดสั่งเลยค่ะเสียบเหมือนกันค่ะ
มีหมูกรอบอยู่เนาะ
มีค่ะ
เสียบไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับใช่ครับ
ต้องบอกเลขโต๊ะไหมไม่ต้อง
ไม่ต้องเดี๋ยวป้าถามเอง
อ๋อ นี่ครับนี่ ว่านั้นผัดอะไรครับน่ากินจังเลย
อะไรลูก
อันนั้นผัดอะไรน่ากินจังเลย
อันนี้ป้ากำลังจะทำข้าวผัดครับ
อืม
หนูสั่งอะไรไว้อะลูก
สั่งกะเพราหมูกรอบได้อยู่เนาะ
ได้ครับ
เปิดทุกวันไหมครับมีวันหยุดไหม
เออหยุดวันจันทร์ครับ
หยุดวันจันทร์
ทุกวันจันทร์
ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรก
อ่ะเหรอ มาพักที่ไหนลูก
ตรงนี้ครับกินกิน
กินเฮาส์เหรอลูก
กินเฮาส์
พี่พี่เผ็ดเอามาหน่อยเลย
ได้ครับ
ครับ ขอห้าเผ็ด
หน้าตากะเพราหมูกรอบครับ ใส่นี่หน่อย น้ำพริกน้ำปลาอยู่ไหนวะ ลองน้ำพริกน้ำปลาซอสพริกตามมาบินครับมาบิน chili sauce อืม อร่อยมากสุดยอด แซ่บครับ crispy อร่อยครับ กรุงเทพ หมูกรอบชิ้นใหญ่มาก ดูครับเขาหั่นให้ชิ้นขนาดนี้ Pretty big of uh, crispy pork chunk. ชอบหมูกรอบเขาอะชิ้นใหญ่จริง So far so good แซ่บครับ ใส่ใบกะเพราด้วย อร่อยครับ They use only basil. That's good. That's real ผัดกะเพรา นี่ครับ Very big big chunk of uh, crispy pork. ร้านเจตุ๊กตาอยู่ตรงข้ามครับ Green Green Mansion Green Mansion รสชาติผัดกะเพราที่กรุงเทพมันออกหวานๆนิดนึง ขอบคุณครับที่ติดตาม มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่กรุงเทพอาจจะไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ เดี๋ยวรอเย็นนี้ไปเยาวราช Thanks for watching and please subscribe to follow my trip in Bangkok. I'm gonna go feast all around Bangkok. Let's check it out.